สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูกาแฟกันนะคะ เป็นกาแฟ อเมริกาโน่มะพร้าวน้ำหอมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะต้องสกัดกาแฟเท่าไหร่ แล้วก็ใช้มะพร้าวเท่าไหร่นะคะ เรามาเริ่มสกัดกาแฟกันเลยนะ ดึงกาแฟออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ กดกาแฟให้แน่นนะ ทีนี้ก็มาสกัดกาแฟนะคะ กาแฟให้แน่นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะดึงกาแฟนะ ล้างหัวก่อนนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปเลย สำหรับอเมริกาโน่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เราใช้กาแฟ 3 ออนซ์ เดี๋ยวปิดเครื่องบดกาแฟก่อน โอเค แบบนี้นะคะ เราจะดึงกาแฟมาที่ 3 ออนซ์ค่ะ เราจะทำแบบแยกชั้นนะ ได้กาแฟดำมาก่อนแบบนี้เลย วางไว้ก่อนนะคะ ส่วนของด้านนี้นะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ โดยปกติเราจะเอาน้ำมะพร้าวอะค่ะ แล้วก็เนื้อ เราทำไว้เรียบร้อยให้อยู่ในภาชนะที่บรรจุแบบนี้เลยนะคะ ด้านในจะเป็นน้ำมะพร้าว แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวที่เราขูดไว้แล้วนะ อัตราส่วนของน้ำมะพร้าวนะคะ เราใช้น้ำมะพร้าวทั้งหมด 5 ออนซ์แบบนี้ค่ะ มีน้ำมะพร้าวแล้วก็มีเนื้ออยู่ประมาณ 2-3 ชิ้นนะคะ ใส่ลงไปข้างในแบบนี้เลยนะ มีเนื้อด้วย นี่ค่ะ 5 ออนซ์นะ และก็ใช้น้ำเชื่อมค่ะ หวานปกติจะเป็นน้ำเชื่อม 1 ออนซ์นะคะ เทใส่รวมกันไปเลยค่ะ คนรวมให้เข้ากันนะคะ ปริมาณของเหลวจะ 6 ออนซ์พอดีนะคะ คือมะพร้าว แล้วก็น้ำมะพร้าว 5 ออนซ์ น้ำเชื่อม 1 ออนซ์ เป็น 6 ออนซ์ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำเป็นแบบแยกชั้นนะ เราจะเอาแก้วเปล่ามาใส่น้ำมะพร้าวก่อน แก้วเปล่านะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไปเลยค่ะ
75 บาทค่ะ
ลงไปก่อนแบบนี้นะ แล้วค่อยใส่น้ำแข็งตามนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างจะเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ที่เราปรุงไว้แล้ว แล้วก็กาแฟที่เราสกัดมาแล้วนะจ๊ะ เทลงไปเลยค่ะด้านบน นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็เราจะใส่เนื้อมะพร้าวนะคะ ลงไปด้านบนอีกสัก 1-2 ชิ้นนะ เอาให้มีน้ำนิดหน่อยด้วยก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คืออเมริกาโน่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรอร่อย